อันนี้นะครับก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับที่เราจะมาทำเมนูไก่กระบอกไม้ไผ่ในวันนี้นะครับอ่ะ เราก็เล่นตัดนี้เลยนะครับนี่ตัดนี่เลย ตัด ทั้งต้นเพื่อเอา2กระบอกนะครับทุกคนนะครับเพื่อเอา2กระบอกนะครับเราต้องใช้กระบอกข้างบนนี้นะครับเพราะว่ามันเล็กและกำลังพอดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ที่นู่นอ่ะมันใหญ่เกินเราไม่ใช้ เราจะใช้แค่ตรงนี้นะครับตรงนี้อ่ะ นี่ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเรากำลังต้มน้ำนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยมาลวกไก่นะครับทุกคนครับเดี๋ยวน้ำเดือดเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปฆ่าไก่กันนะครับเดี๋ยวไปเลือกไก่กันดีกว่านะครับว่าเราจะเอาไก่ตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูไก่ที่ผม จับเอาไว้ไม่ใช่ที่ผมดิที่พี่ผมจับเอาไว้นะครับนี่พี่คนนี้จับไก่เอาไว้ให้ผม เดินไปนู่นแล้วพี่เอาจอบไปทำไมพี่ พี่ครับ พี่ว่างไหมครับพี่ ถ่ายคลิปให้ผมหน่อย
กูอีกละไอ้เหี้ย
นี่ผมให้ดูนี่ดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ผมชอบเนี่ย ดูดิ
อายเขา
ไอเขาโอ้โหดูหน้าตาเหมือนอะไรนะอีทปงหลังไม่ใช่อีทวงไฟอีทวงไฟ
เอาถ่ายไง
มาดิพี่ตามผมมาดิ เดี๋ยวจะไปดูไก่
ครับ
ที่ผมจะฆ่าให้พี่กินอ่ะ โอเค พี่จะให้ผมฆ่าแบบไหนดี หักคอหรือว่าปาดคอดีพี่
ครับผม
นี่ครับ ไก่นี่1 2 3 4 5 6ตัว เราจะใช้ตัวนี้นะครับทุกคน ตัวนี้ นี่ ไหนนี่ตัวนี้ นี่ครับ ไก่ที่เราจะฆ่าในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนนี่
ไก่ไม่ต้องโชว์ก็ได้มั้ง
วิธีแรกนะครับคือ เราจะหักคอนะทุกคนหักอย่างนี้เลยนะครับให้มันตายไปเลยนะครับแต่ว่าวิธีที่สองนะครับก็คือทำอย่างนี้ปิดตานะครับไม่ให้มันเห็นนะครับแล้วเราก็จะปาดคอตรงนี้นะครับ ปาดคอตรงนี้นะครับให้มันตายนะครับ โอเคครับน้องๆครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะฆ่าไก่แล้วนะครับจะส่งไก่ขึ้นสวรรค์แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ขอให้ไปสู่สุคตินะครับขอบคุณนะครับที่เป็นอาหารให้กับเรานะครับเราจะไม่ลืมบุญคุณของคุณเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฆ่ากันดีกว่าครับทุกคน พ่อให้พ่อจัดการเลย จะเป็นนี่นะครับกระบอกที่เราทำไว้นะครับเพื่อที่จะทำหลามนะครับหลามไก่ในวันนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับทุกคนครับรอน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะลวกไก่นะครับทุกคนครับอ่ะ
นะครับ
ดูครับ
แค่น้ำเย็นเร็วๆ
อ๋อวิธีการทำไก่ต้องทำแบบนี้
ถ้าคุณจะกล้าป่านนี้พอหมดแล้วแต่น้อยๆตัวเดียวนี่
นี่ครับถอนเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเอี่ยมอ่องเลยครับดูครับเอี่ยมอ่องเลย อ๋อทำไงต่อ นี่เราก็เผาเอาพ่อ มันไม่สุกเหรอครับ
ก็สุกช่างมันก็มันจะได้กินสุกอยู่แล้ว เรากลัวไม่สุกไม่กลัวสุก
ไม่ร้อนเลยนะจะออกมายังไงเนี่ยพี่
เย็นเลย
ไปสู่สุคตินะน้อง ขอบคุณที่ให้พี่กิน
อันนี้ไม่ใช่มนุษย์ สัตว์เขาไม่ได้เรียกว่าไม่มีสุขติไม่มีจิตวิญญาณ
นี่ครับทุกคนครับเสร็จแล้วนะครับก็นี่นะครับ เผาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา เอาเครื่องในออกก่อน ไม่โดนไม่โดนล้อเล่นล้อเล่น เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องกันตามเครื่องนะครับ เห็ดหอมนี่นะครับก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้เลยนะครับเห็ดหอม นะครับอันนี้ไม่ต้องตำใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเฉาโกนะครับนี่อันนี้คือเฉาโกนะทุกคน เฉาโก
อืมเคยอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
เฉาโกครับ
เคยกินที่เขามาใส่กับน้ำตาลดำๆอร่อยเจ๊
นี่ลองดมดูลองดมดูจริงๆ
อืมอืม
หอมเวลาหมักกับไก่มันจะอร่อยพี่ เสร็จแล้วใส่กระเทียมเข้าไปครับ ก็บางทีมันอาจจะเผ็ดเนาะถ้าเกิดว่าเราตำเนาะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องตำขยำใส่เข้าไปอย่างนี้เลย
เป็นครัวที่โคตรสกปรกชิบหายเลยเฮีย
<laughs> อันนี้นะครับก็นี่ ใส่เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับอะไรนะบักแขวน บักแขวนครับบักแขวน
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ภาษาไทยเรียกไม่รู้พี่เขาเรียกว่าอะไรพี่
ผมไม่รู้เหมือนกัน
แหมทำเป็นหามแล้วก็ตัวเองก็ไม่รู้
อะไรวะพี่ลืมละ
อันนี้ขิงครับทุกคน ขิง ใส่เข้าไปครับนี่ นี่ครับ เมื่อกี้เอาช้อนมากลับจะใช้ช่องตัก <laughs> ทำไมไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
โอเค
เป็นครัวที่สกปรกที่สุดนะเนี่ย
นี่ครับนี่เห็นไหม นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับรสดีครับ
อืม
โอเค แล้วก็นะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับทุกคนครับ
ใช้มือเลย
พี่รังเกียจไหม
ขยะแขยงมากกว่า ใช้มือเหอะ เมื่อกี้หิวตอนนี้กูไม่หิวแล้วฮะ
อ้าวพี่ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่กูมี ขนมปังอยู่เดี๋ยวกินขนมปังก็ได้
โอ้โหดูดินี่ทุกคนน่ากินไหมน่ากินไหมดู
น่ากินครับ
นี่ครับแค่นี้เองเห็นไหม พี่เคยกินไหมเมนูเนี่ย
ไม่ยังไม่เคยกิน
ใส่กระบอกไม้ไผ่นะนี่เห็นไหม
ครับผม
เอายัดลงไปเลย มันต้องเอาเนี่ย
เนี่ย
มันเยอะเยอะจะหาหอม
นี่ครับ นั่งกินข้าวกัน
อืม
คนกินอยู่นี่คนทำอยู่นี่ครับเอ้ยคนทำอยู่นี่ครับนี่ คนทำ
อร่อยมาก อร่อยจริง
อันนี้
นี่อะไรเนี่ย
เฉาโกะพี่เป็นสมุนไพรจีนครับ
นี่ละอันนี้
อันนี้เป็นไก่ครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อันนี้กระเทียมครับ
ไม่มีอะไรเห็ดหอม
ใช่อันนี้เห็ดหอมครับเป็นไงพี่
อืม
อืม
บอกเลยนะ อร่อยมากอร่อยจริงแล้วหอมไม้
มันหอมเนื้อไม้
หอมไม้แล้วอร่อยมาก
พี่เป็นไงพี่กินแล้วยัง
มันนุ่ม
เรื่อง
ไม่ข้าวเนี่ยซื้อไหนเนี่ยนุ่ม ข้าวนี่โอเคเลยพี่
โอเคข้าวนุ่มข้าวอร่อย
ข้าว ใช่ข้าวเลยยังไม่ถึงไก่ไง
อันนี้พ่อบอกว่าเวลาไปสวนที่เมืองจีนอ่ะเขาจะทำอย่างนี้กินกัน
อืม
ไม่มีกระทะไม่มีอะไรเลย
เอาเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าสมัยนั้น
อืม
อันนี้ก็ไม่มีต้องเป็นกระบอกไม้นะ
ไม่มีเงิน
อืม
กระบอกไม้ผ่า
ผ่าแล้วก็ใส่กระบอกไม้ไผ่หมดเลย
อืม
มาพ่อกินลาบครับกินลาบไปก่อนไป
อืม
ไก่ผมอ่ะ
ฮะ
ไก่ผมอ่ะ
กินกิน
อืม
อุตส่าห์ทำให้
อร่อยอร่อย
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
เมื่อกี้กินไปแล้วน้ำตาไหลเลย
เนื้อขิง
ทำไมพี่อร่อย
กระดูกแทงปากไอ้เหี้ย
อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยมาก
ไม่ต้องหรอกพี่
เขายังไม่อยากคุยแล้วไม่อยากจะรู้กล้องเลยนะ
นะครับ
เอ้ย
อยากเดี๋ยวหาย
เปิ้นฮือรีวิว100 เดียวบ่ต้องรีวิวเยอะหรอก
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหันมาอีกทีหนึ่งก็เหลือแต่สมุนไพรอ่ะ
แย่งกันกินเนี่ย
อืม
มันหอมมันหอม
นะครับวันนี้ก็สุดยอดอร่อยมากเดี๋ยวกินข้าวก่อน ไว้เจอกัน
อร่อย
จริงอ่ะเราบ่ต้องเผาหน้าเขาเผาของน้อยๆก็ได้
นี่ครับทุกคนครับ เหลือแต่ซากนะครับไม่เหลือเลยครับดูกินหมดแล้วนะครับดูอร่อยไม่อร่อย คนที่กินเยอะที่สุดนะครับนี่ ดู ผลงาน เป็นไงพี่
ก็อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
พี่ กินเยอะไหม
กินเยอะกินเยอะอร่อยอร่อย จริงจริงอร่อยมากเลยเนี่ย
ทำไม เวลาอยู่เนี่ย
อะไรนะ
อันนี้50 บาท
โอ้เนี่ย
อันนี้ผมอุตส่าห์ทำแล้วเนี่ย
อร่อยอร่อย
ที่อยู่ในกล้องแล้วทำเป็นคนดีเมื่อกี้แล้วโอ้โห โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันในเมนูต่อไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน